เอาสบายดีพี่น้อง อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะฮัตสดีกับเมียมาหาหน่อไม้เนาะ อ่าภาพบรรยากาศตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาหาอาหารเที่ยงว่าซะอาหารธรรมศาสตร์มาหาหน่อไม้ไปแกง อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ อ่า นางหัสดี มาหาอาหารธรรมศาสตร์ เพื่อไปปรุงแต่งเป็นอาหารตอนเที่ยงเนาะ อันนี้ คือหน่อไม้หน่อไม้ ป่าเฮาเลยพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่าเฮานี่นะ อันนี้เวลานี่เพิ่นก็หาหลายๆเติบเลยพี่น้อง ก็หาตูดหาเนียงมานำไปแกง เนาะพี่น้องเนาะ เอา นางหัสดีกับแม่กำลังหมุนป่าหมุนลงหาหน่อไม้ นี่นี่คือ คือหน่อมันหัดหัสดี นี่นี่ อันนั้นมันแม่นหน่อไม้บ่นี่นี่ นี่เด้เด้หน่อมันนี่นี่เด้ เออเอาให้แม่จะมาเอาไม่ดุหน่อมันนี่โอ้โอ้พี่น้องเห็นหน่อไหมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือหน่อไม้ คือข้าพเจ้าแต่ละมื้อนะตอนเที่ยง หรือว่าพักเวียกตอนเที่ยงอ่ะมีเวลาก็มาหาหน่อไม้ อ่าเพื่อไป เอ่อปรุงแต่งเป็นอาหารหรือว่าประหยัดรายจ่ายไปหน่อยหนึ่ง มากับนางหัสดีแต่เป็นประจำเพราะว่านางหัสดีเพิ่นก็มักหาหน่อไม้ ช่วงบรรยากาศตอนนี้นางหัสดีก็ไล่หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ยาวว่าซะ อ่าเพิ่นกำลังใส่กระตาเนาะกับแม่เพิ่น
ใช่ค่ะเธอเราจะทำอะไร เนี่ยเรา
เห็นเห็นเห็นอยู่บ่หัสดีเห็นอยู่บ่
ทำไม
นี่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 นอนอหนึ่งเลย เออเป็นตูดมันน่ะเออเออ
ใช่เออเออชีวิตนี่ เออ มันเป็นน้องแล้วแมง เปิดมา
แต่ว่าตกมาช่วงยามฝนนี่พี่น้องก็ อาหารธรรมชาติคือคือหน่อไม้ ผักนาง อ่างหญ้าต่างๆนะก็ผู้ ก็พอได้กินอยู่พี่น้องอุอุดมสมบูรณ์อยู่ว่าซะคันว่าเฮามีเวลามาหาก็พอได้แกงพอได้ กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยแมงมันหา ก็ก็ตัวนี้บ่
ก็ตัวนี้แล้ว
ก็ตัวนี้บ่แล้วก็ตัวนั้น
ฮะคอยย่างรอไปอีกจักหน่อย <laughs> คอยให้พี่น้อง คอยเห็นไปนำกันแล้วก็หาอาหารเที่ยงไปนำกันเนาะพี่น้อง
ก็ตัวนี้
อ่ะพี่น้องอยู่ในช่วงเวลานี้ ข้าพเจ้าเห็นหน่อไม้อยู่เทิง อ่ากำลังจะขึ้นเนาพี่น้อง <laughs> เอาคอยเบิ่งไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อภาพบรรยากาศต้นเที่ยง อ่ากำลังสิขึ้นเนาหน่อไม้คันบ่ขึ้นมันก็อยู่สูงพี่น้อง อ่ะอุ้ยตายห่า ตายตายตาย ขึ้นกอหน่อไม้โอ้ยลำบากแน่พี่น้องเอ้ย ตูบมันก็ไล่พี่น้องตูบมัน ตูบหน่อไม้ ตูดเป็นนอมันนะพี่น้อง
เป็นไปอีกใส่น้อยหนึงไปเลย
อ๋อได้พี่น้องได้ได้
ลูกเลยเลยน้องใหญ่
ได้ โอ้
ดีน้อยหนึง
มันยังมีหนอหนึ่งอยู่เทิง เอาหนอหนึ่งอยู่สองอยู่บัดนี้ ไปเด้อไปเด้อ โอ้ลำบากพี่น้องเลย มีแต่น้ำ โอ้ย มีแต่น้ำพี่น้อง พี่ออกมาหน่อยพี่ โอเคโอเค พี่น้อง ไหลน้องไม้เง่าใหญ่พี่น้อง อันนี้คือว่า ไหลไหลนอเดียวเนี่ยก็ถือว่าแกงอยากเป็นหมอพี่น้อง เนาะอันนี้คือข้าพเจ้าสิตัดบ้องมันต้มกินกับแจ่วพี่น้อง อ่ะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเค เอา อันนี้บรรยากาศตอนนี้นะครับทีนี้ก็ได้อีกนอหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ เฮงสมควรพี่น้อง อะไรหน่อไม้หลายเติบพี่น้อง ทั้งในนอสันนอยาว เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเวลานี้กำลัง จะออกจากป่าแล้วพี่น้องสิกลับบ้านแล้วเพราะว่าไล่ไล่สมควร เนาะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องคอยเบิ่งไปนำกัน คือว่า อ่าโอเคเด้อพี่น้อง หลายๆหลายๆพี่น้องหลายคือ หน่อไม้นี่เอาเมื่อนี่ก็ต้องสิต้มเนี่ยสิแกงเนี่ย แล้วก็แบ่งให้พี่ให้น้องกินน้ำอยู่หอผักเฮา เนาะฮัดสิดีเนาะ
โดย
ช่วงช่วงเวลานี้นะฮัดสิดีก็ยุ่งครบ
ออกก่อนไหมคะลูกออก
เบิ่งเบิ่งอันเอาเอาหนามาให้ให้พี่ให้น้องมึงเนี่ย อันเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย
หมางาม
เบิ่งเบิ่งเนี่ยพี่น้องอันยุ่งครบนะฮัดสิดีเอาปิ้นปิ้นปิ้นมาดี จนตาลายจนหนาลายเบิดพี่น้อง <laughs> เบิ่งปิ้นมาเบิ่งดีๆให้พี่น้องเบิ่งยุ่งยุ่งครบ
ออกออกออกลูกออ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 ก
เบิ่งหันเบิ่งหัน ที่พี่น้องโหจนปูเบิด <laughs> เอาเอาเอาข้างนี้เนี่ย โอ้โห
โทรมาหาหน่อไม้
เด้อพี่น้องเด้อยุ่งครบนะฮัดสิดี
บ่ซื้อใส่กันยามานำ
<laughs> เป็นหนาปูเบิด
ไป
ไป
เอา เอาเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ในช่วงเวลาตอนเที่ยงช่วงเวลามาหาหน่อไม้กับนางหัสดี เอาขอขอขอบใจเด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องติดตามคลิป Khamphou onmanevong ก็ขอขอขอบใจหลาย นะขอให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อขอขอบขอบใจ นะ ขอบใจหลายพี่น้อง